วันที่ 12 เมษายน 2568 ไป ดูหนังที่เมเจอร์เอ็มโคเทีย 17:35 ออกจากบ้าน ซอยนภาศัพท์แยก 4 บ้านว่างให้เช่า 1 ห้อง ว่างมา 10 กว่าวันเดือนแล้วนี่หว่าตั้งวันที่ 8 นี่คือบ้านเช่า มีคนอยู่แล้ว บ้านร้อยตำรวจเอกวีระ เสียชีวิตไปแล้ว ว่าจะเดินไปนะ เดินไปปากซอยสุขุมวิท 36ลืมติดไมค์ไม่ต้องติด
ชาตั้งแต่เท้าถึงน่องเลย
เป็นกี่ข้างเอ่ย
ทั้งสองข้างเลย
ระยะเวลาเป็นแบบเนี้ยประมาณกี่วันคะ
ประมาณ วันดี
สนุก
ซอยสุขุมวิท 36นภาศัพท์แยก 4นี่ดูรอยตึกร้าวนี่ เห็นยังตึกร้าวเมื่อ ตอนแผ่นดินไหว ตรงขาวๆอ่ะ เนี่ยตึกสูงเนี่ย 40-50 ชั้นอ่ะ ร้าวนะ ไอ้นัทไปเที่ยวแล้วนี่หว่า รถไม่อยู่อ่ะ ถ้านั่งมอไซค์ไป15 บาทนะ มีสาวเดินด้วย ปากซอยดู คนต่างชาติชอบเดิน นี่เดินกันเนี่ย นี่เราลูกสาวนะ มันเอาคันแดงไป นี่รถลูกสาวผมที่ขับไปทำงาน ซอยนภาศัพท์แยก 4สุขุมวิท 36ทางเข้าบ้านผม เนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง15 บาท ค่ามอเตอร์ไซค์ IDO เนี่ยคอนโดเนี่ยตึกเนี่ย ตึกนี้มันร้าวเลย ก็แผ่นดินไหวอ่ะนี่เว้ยโหงนู้น ข้างบนมีสระว่ายน้ำ น้ำก็ฉอกลงข้างล่างวันนั้น นี่คอนโด คอนโดทั้งสองฝั่ง โอ๊กวูดสุขุมวิท
อย่าได้อยู่